ครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิก วุฒิสภาทุกท่านนะคะดิฉันสุภัทรา นาคะผิวค่ะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะที่ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการนำไปพิจารณาในการปรับปรุงพัฒนาการทำงานของกสม.ต่อไปนะคะงั้นขออนุญาตชี้แจงเล็กน้อยในประเด็นที่ท่านสมาชิกได้พูดถึงนโยบายด้านยาเสพติดนะคะกสม.เนี่ยได้มีการติดตามเรื่องของนโยบายและก็การปฏิบัติในเรื่องการแก้ไขทั้งการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมาโดยตลอดนะคะสำหรับประเด็นนโยบายเรื่องยาเสพติดหนึ่งเม็ดที่ท่านได้กล่าวถึงนะคะกสม.ได้มีการแถลงแล้วก็ได้เผยแพร่เอกสารนะคะ ในประเด็นดังกล่าวในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะโดยใจความสำคัญก็คือกสม.เองก็ตระหนักนะคะว่าปัญหายาเสพติดนั้นมีความสำคัญนะคะแต่ว่าก็เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อ คุณภาพชีวิตของประชาชนความปลอดภัยของสังคมแล้วก็ยังเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศด้วยแต่การกำหนดนโยบายหรือมาตรการใดๆก็จะต้องคำนึงถึงการลงโทษที่ได้สัดส่วนและต้องมีกรอบการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ ด้วยความชอบธรรม การที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเรื่องนี้ให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการปรับปรุงประกาศกฎกระทรวงเพื่อกำหนดปริมาณการครอบครองเมทแอมเฟตามีนนะคะโดยให้ถือการครอบครองหนึ่งเม็ดเป็นผู้ค้าและให้ยึดทรัพย์ได้นั้นกสม.ก็เห็นว่านโยบายดังกล่าวไม่ได้สอดคล้องกับทิศทางการแก้ปัญหาในระดับสากลนะคะซึ่ง ตามที่ท่านได้พูดไปว่าจริงๆแล้วกรอบแนวทางการแก้ปัญหายาเสพติดในส่วนของผู้เสพนั้นนะคะ ได้มีการเปลี่ยน พาราไดม์ชิฟใหม่นะคะในการประชุมอังกัสว่าด้วยเรื่องยาเสพติดของสหประชาชาติเมื่อปี สองพันสิบหก นะคะว่าจะต้อง ไม่ใช้มาตรการทางกฎหมายกับในส่วนของผู้เสพแต่ใช้มาตรการทางด้านสาธารณสุขและสิทธิมนุษยชนนะคะมาตรการทางสังคมเข้ามาแก้ไขแทนนะคะและถือว่าผู้เสพคือผู้ป่วยนะคะซึ่งเราคิดว่านโยบายที่รัฐบาลกำลังกำหนดเราก็มีข้อกังวลและห่วงใยว่าจะทำให้เกิดผลกระทบทางด้านสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวางและก่อให้เกิด ปัญหาตามมามากมายนะคะเพราะว่ากสม.เองเราก็ได้มีการไป ตรวจเยี่ยมนะคะเยี่ยมเยียนสถานที่ควบคุมตัวโดยเฉพาะเรือนจำก็พบว่า แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ต้องขังในเรือนจำก็เป็นผู้ต้องหาในคดีเสพยาเสพติดนะคะดังนั้นเนี่ย เราก็ได้แสดงข้อกังวลห่วงใยไปเพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็ได้มีการออกนโยบายดังกล่าวมาซึ่งกสม.ก็จะได้ มีการติดตามนะคะเรื่องของการที่จะให้ข้อเสนอแนะที่กสม.หรือข้อกังวลห่วงใยที่เรามีนั้นได้รับการ พิจารณาแล้วก็ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงต่อไปค่ะขอบพระคุณมากค่ะ